แอบมอง เขารู้นะคะว่าเราถ่ายวิดีโอเขาจะดื้อนะคะ น้องข้าวฟ่างเขาจะชอบแกล้งนะคะ น้องข้าวฟ่างเหมือนพ่อเขาอะชอบแหย่ชอบแกล้งนะคะ ชอบแหย่ชอบแกล้งให้ไอโมโหค่ะพ่อกับลูกเหมือนกันเลย เผ็ดลูก จ้า กินคนเดียวค่ะต้มยำ จุ๊บจุ๊บพ่อลูกจุ๊บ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  เร็วเร็วสิ จุ๊บคุณแม่คุณพ่อคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา เดี๋ยวมาโดนชามมามีนะ เอาโดนชามมามีต้มยำนะมันร้อนนะครับลูก เล่นจะเอ๋ฮะ จุ๊บจุ๊บเลยลูกจุ๊บจุ๊บเลย อร่อยอะค่ะ ต้มยำใส่ไปทั้งแหน่ต้นหอมผักชีด้วยค่ะ อืม เดี๋ยวโดนชามต้มยำหม่ามี จุ๊บจุ๊บดิ อืม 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 นั่งลง นั่งลงนั่ง อ่า ดูคนหล่อใครหล่อยกมือขึ้น มันไม่สวยไหมยกมือขึ้น เด็กเขาไม่โกหกนะคะ มามี่มามี่มามี่หล่อไหม ไม่หล่อโอ้โหมึงอย่ากินนมนะ โอ้ god you ไม่ต้องกินนมนะวันนี้ไม่ห้ามนมกินนมมามี่ไหมกินนมมามี่ไหมไม่กิน เอานมไหม เอาไปบอก daddy เอานมไป ไป go ไปบอก daddy เอานมมาแล้วไปบอก daddy เอานมไป one milk please ไป น้องเขาฟังเขาเช้าไหมเขาจะกินแต่นมนะอย่างอื่นเขาไม่เอาอ่ะเขาไม่สนนะคะ เอา ไปขอนม daddy ดิ โอเคค่ะ สวัสดีกันเร็วสวัสดีครับ โอเคค่ะบ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณทุก ไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์นะคะสวัสดีนะคะ บ๊ายบายลูกจุ๊บจุ๊บด้วย อ้า จุ๊บจุ๊บด้วยลูกจุ๊บจุ๊บด้วย อุ้ยเดี๋ยวโดนต้มยำเดี๋ยวโดนชอมต้มยำลูก บ๊ายบายค่ะ